เดี๋ยวพี่เล็กจะเก็บเห็ดอันนี้ไปลองดูนะคะทุกคน โอ้ดอกเล็กๆเขายังเยอะเลยอะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยไหม อุ้ยนี่ไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ ดู ดอกเล็ก เพียบเลย รู้สึกว่ามีคนมาเก็บเลยนะทุกคน นู่นนะตรงฝั่งตรงนู้นนะที่เล็กเห็นน่ะเต็มเลยอะตรงในนู้นนะคะแต่ว่าไปหมดแหละแสดงว่ามีคนมาเก็บ เดี๋ยวจะลองดูอร่อยไหม เนี่ย อันนี้มันเป็นเห็ดกินได้นะคะทุกคน อันนี้ชื่อของเขาเรียกScarlet Elfcup นะคะ Scarlet Elfcup เรียกผิด Scarlet Elfcup นะคะ ชื่อของเขาเนาะ เห็ดกินได้ค่ะทุกคน นี่ ได้ไม่กี่ดอก เห็ดอันนี้เขาชอบเกิดตรงที่ชื้นนะคะทุกคนดูดอกเล็กๆเขา นี่ ดูค่ะดอกเล็กๆเพียบเลย แสดงว่ามีคนมาเก็บ ก็ดูรอย ดูรอย อุ้ย โอ้ยโคลน มีแต่โคลนเลยนะคะแถวเนี้ย ดอกเล็กๆเขาเห็นไหม ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวหาดูอีกก่อนหาดูแถวๆนี้ก่อนมีไหม นู่นดอกเล็กๆเขาก็ยังเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ ตอนมารอบก่อนเห็นเยอะเยอะพอมารอบนี้จะเก็บไปลอง มีคนมาเก็บไปก่อนแล้ว นี่ เน่าแล้ว โอ้ไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เน่าหมดแล้ว แห้งละ ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้หลายดอก หลายดอกเลย โอ้ รู้สึกว่าเขาจะโกรบนะทุกคน โกรบ ยืน โอ้ยน้ำ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย น้ำนะทุกคน อุ้ยตำแยตำแยตำแย ทั้งน้ำทั้งตำแยด้วย นี่ วางไว้นี่ก่อน อุ้ยโดนตำแยแล้วทุกคนเลยเห็นไหม อ่ะนี่ดอกนึง หมดหรือยังน่าจะหมดแหละ เหลือแต่ดอกเล็กๆนี่ ดอกนึง อ่ะพอแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ นี่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วพี่เล็กยังไม่เคยลงนะคะเดี๋ยวจะเก็บไปลงครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยเหมือนที่เขาว่าไหม เนี่ยค่ะ ผักติ้วแถวนี้ก็เยอะนะทุกคนตรงที่พี่เล็กมาเก็บ เมื่อปีที่แล้วเลยนะคะ มันก็มีเยอะนะ แต่ว่ามันต้นมันยังไม่ใหญ่อ่ะเนี่ย ผักติ้วมันจะต้นมันยังเล็กอยู่น่ะ เยอะแยะเลยใต้ เนี่ยนะคะนี่ก็ใช่นะ เนี่ย มันยังเล็กอยู่ค่ะทุกคนนี่กำลังขึ้น เดี๋ยวพี่เล็กจะเก็บไปใส่แกงเห็ดนะคะทุกคนเก็บผักติ้วไปนิดนึงเดี๋ยวไปใส่แกงเห็ด ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะทุกคนแต่ว่าต้น มันยังเล็กอยู่นะ อุ้ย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  น้ำน้ำน้ำเอาใบไปหมดแล้ว ไหนล่ะ โอ้เอาไว้นี่ นี่ เดี๋ยวค่ะ ใส่แกงเห็ดก็อร่อยนะคะเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมมันเล็กอยู่ค่ะทุกคน ใส่ต้มปลาต้มไก่ก็แซ่บๆนะ โอ้ยมันยังไม่โต เดี๋ยวเดินดูตรงที่มันโต เนี่ยค่ะตรงนี้ สวยอ่ะ ดอกเขาตอนที่เขาออกดอกแล้วก็ กินได้เหมือนกันนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะเนี่ยเปรี้ยวเหมือน ไอ้ ผักบ้านเราเลยอะ ผักติ้วบ้านเราเลย นี่เดี๋ยวพี่เล็กเดินหาตรงที่มัน นี่ก็ใช่นะทุกคน โอ้แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ นี่ดูค่ะเต็มเลย ดู เยอะ เดี๋ยวเดินหาที่มันใหญ่ๆดีกว่า เนี่ยทุกคน ได้ไหม เอ้าไปหมดแล้ว ไม่ได้เอามีดตัดเนาะ โอ้ ได้แต่หญ้า ต้นอยู่ไหนเนี่ย นี่ ถามว่ามันมีเยอะไหมผักติ้วแถวนี้มันก็มีเยอะนะคะทุกคนมันมีเยอะเยอะจริงๆที่พี่เล็กเก็บมาเก็บเมื่อปีที่แล้วอะแต่ว่ามันต้นมันยัง ไม่โต เนี่ย เต็มเลยค่ะแถวเนี้ยแต่ว่าต้นมันยังเขายังไม่โตนะ นี่ดู เก็บไปแค่พอ กินเนาะไม่เก็บไปเยอะนะคะ ใบใหญ่ พอแล้วค่ะตรงนี้เดี๋ยวไปเก็บตรงที่อื่นอีก ก่อนนี่สวยๆค่ะทุกคน งาม ดึงเอาเลย สวยๆเลย เดี๋ยวไปเลือกเอาใบไม้ออกนะคะ อือหือ ดู งามมาก อือหือ นี่ โอ้โห เดี๋ยวก็พอแล้วค่ะทุกคนนี่ อย่างสวยเลยอ่ะ นี่ค่ะ ผักติ้ว เก็บไปใส่แกงเห็ด อร่อย อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน เยอะละ